อย่าแกล้ง
อันนี้ก็สวยนะคะ เอา
นะผม
ไม่ชมกูเลย
อะไรอะน้อย
นี่ไงช่อนี้ไงถืออยู่ไม่เห็นเหรอ
หล่อมากเลยอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะพี่โบ ไม่เป็นไร อ๋อ มันเหลืองเหลือง ไปยังเดินยัง เนี่ยแต่มัน
อืม
เดี๋ยว ขอแก๊ส
อืม
นี่คืออะไรให้น้องเลย
เหมือนดูซีรีส์เกาหลีเลย
เปลี่ยนฝั่งไหมคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ดอกสวยนะคะ
สวยอยู่มุมเดียวสวย ที่สวยไม่ใช่อะไรนะคะก็ดอกไม้
ดอกไม้
ฝั่งนี้ก็สวยนะคะ
ให้เกียรติชุดแล้วก็
ทำไมดูไอจีแล้วอ้วนน่ะน้องหอม
การ
แล้วทำไมตัวจริงแล้วทำไมหุ่นดีดีหล่อเลย
เจ็บ เจ็บ เป็นไง เจ็บ เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าอ๋อผอมแล้วชุดเลยหลวม
ถ้าให้พี่เม้นบอกว่าให้ลดความอ้วนความอ้วน
ไม่ครับ
เป็นไง เจ็บไหมเจ็บยิ่งกว่าพี่
คือคนถ่ายรูปไม่ดีลงภาพแล้วดู
เป็นไง
นะ
อ้วนเอ
ลงภาพครับผมประมาณนั้นถูก
จริง
อ
ต้องครับ
เออ
ตัวจริงแล้วหุ่นดีหล่อ
โอ้
ก็
เลย
ขอบคุณ
จริงหล่อมากหล่อเวอร์วังมากโกหกได้
ต้องบอกว่าหล่อมาก
โอ้
เสื้อสวยนะฮะ
เวอร์
รู้ว่าจะค่อยนะ
เสื้อพันทาง
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นต่อไปเซลฟี่ไกลๆ
ไกลๆเลยใช่ไหม
แก้มจะได้ไม่ออก
เป็น
ไป
ได้ยาในคนเดียว
เออหนูไปมอบก่อน
เอา
สรุปไฮไลท์ พี่หมายไลท์
พี่ใหม่ไลฟ์อยู่
อ๋อโอเค
คุณไว้ใจเขาเหรอ
เออไลฟ์ไปไลฟ์ไม่ต้องพูดนะไลฟ์ไม่ต้องพูดอะไร
เออก็ว่าอยู่
ไลฟ์ให้ดูเฉยๆนะคะ แฟนคลับวุ่นวายมากค่ะ
ไม่ได้แฟนคลับไม่ได้วุ่นวาย เราสามคนเนี่ยวุ่นวาย
พอเนาะ
อ่ะถ่ายกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าขออนุญาตนะคะ
มอบมอบก่อนค่ะ
ขออนุญาตอันนี้ก่อน
มอบก่อนค่ะไป
เอาเอาบอกไอ้นางหน่อย
เออ